สวัสดีครับ มาเจอกันวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสี่ กันนะครับ ทิ้งท้ายไว้สำหรับคลิปหลายๆคลิปที่ผ่านมาในเรื่องการลงทุนนะครับ ว่าจะมาสอนวิธีการหาค่าธรรมเนียมในการซื้อขายหุ้นนะฮะ ซึ่งก็ล่วงเลยไปน่าจะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ได้เลิกสักทีนะฮะในวันนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างโบรกเกอร์ของผมนะครับ InnovestX ซึ่งในที่นี้ก็คือ เอส ซี บี เอส เดิมนะครับ ขนาดโบรกเกอร์ผมยังใช้ของ เอส ซี บี เลยนะครับ ดูแล้วกันว่าชอบ เอส ซี บี มากขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆสอบถามกับโบรกเกอร์ของตัวเองนะฮะว่า rate การคิดค่าธรรมเนียมซื้อขายของหุ้นเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ผมได้มาไม่ใช่เดานะฮะ ทาง Marketing นะฮะ น้องก็โทรมาบอกว่าผมได้ rate พิเศษนู่นนี่นั่นสงสัยช่วงที่ซื้อขายเยอะๆนะฮะ ก็ตามนี้ฮะ ศูนย์ถึง ห้า ล้านนะครับ คิดค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกด้วย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมก็คิดมาให้ก็คือค่าธรรมเนียมก็ หกสามห้าศูนย์ นะฮะ แวต ก็ สี่สี่สี่จุดห้า รวมแล้วเป็นเท่านี้นะฮะสำหรับผมนี่คือไม่แยกนะฮะ คือรวมไปเลยกับใน แวต นะครับ เอ่อ ห้าถึงสิบ ก็ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด จะพบว่าต่ำกว่าอันแรกนะฮะ rate rate จะดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ก็ตามนี้รวมแล้วก็ หกพันเจ็ดร้อย เหลือ หกพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ สิบ ล้านถึง ยี่สิบ ล้าน จะเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เจ็ด นะฮะ ก็ตามนี้เลย ก็ไอ้นี่ถูกมากๆนะครับ เหลือ สองพันสองร้อย นะฮะยี่สิบ ล้านขึ้นไปก็ยิ่งต่ำไปใหญ่นะฮะ ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ด ไอ้นี่คือ transaction ในการซื้อหรือขายต่อวันนะครับ ต่อวันนะฮะ คราวนี้ผมจะบอกว่าสำหรับเพื่อนๆที่รู้มาแล้วนะฮะ มีความคุ้นเคยในเรื่องสูตรพวกนี้ข้ามไปได้เลยนะ ไอ้นี่สำหรับมือใหม่จริงๆ ผมบอกว่ามันคือสูตรเดียวกับในการคำนวณภาษีเงินได้ของเราในทุกๆปีตอนช่วงมกราถึงมีนาคมนะครับ เงินได้พึงประเมินหักลดหย่อนนู่นนี่นั่นหักบริจาคอะไรเสร็จนะครับ แล้วก็ถึงข้อ สิบสาม ผมก็ทำเลียนแบบแบบฟอร์มของกรมสรรพากรแหละครับ เราต้องได้เงินได้สุทธิก่อนหมายถึงหักนู่นหักนี่แล้วนะฮะ เป็นเงินได้สุทธินะครับ นะครับ ข้อ สิบสอง แล้วก็นั่นแหละ อันนี้จะเป็นการคำนวณภาษีโดยใช้สูตรนะฮะ ก็เหมือนกันเลยฮะ ใช้ if อันนี้นะครับ น้อยกว่าแสนห้าถึงสามแสนจะสังเกตมันจะมีขั้น ขั้นบันไดของมันอยู่แสนห้าถึงสามแสนนะฮะ แล้วก็มาห้าแสนนะครับ แล้วก็มา เจ็ดแสนห้า อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เหมือนกันนะครับ จะให้ดู ซึ่งมันก็มันก็ตรงนะ อ่ะ กลับมาที่ของเราเหมือนกันนะครับ ต้องทำจากน้อยไปมากก่อนนะครับ ช่วงช่วงอาจไม่เหมือนกัน อาจจะศูนย์ถึงหนึ่งล้าน หนึ่งล้านถึงห้าล้านไอ้นี่ผมผมก็ไม่ทราบนะ แล้ว แล้วแต่โบรกเกอร์นะครับ ต้องต้องต้องเอาข้อมูลนี้มาให้ได้ก่อนนะครับ ว่าเราเสีย rate ยังไงบ้าง พอได้ตรงนี้เสร็จเนี่ย ใส่ maximum ของ บันไดหรือขั้นนั้นๆนะฮะ ในที่นี้คือ ห้า ล้านคือจะเสีย ที่ ห้า ล้าน maximum เนี่ย หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่จุดห้า นี่คือรวม แวต แล้วนะครับ ผมจะไม่แยกค่าธรรมเนียมกับ แวต นะฮะ ห้าถึงสิบ ล้านก็ maximum ของมันก็คือ อันนี้ฮะ หกสองห้าเก้า แต่ มันต้องรวมของเก่าด้วยก็จะกลายเป็นอันนี้นะฮะ นะครับ ก็คือ วาย หกเจ็ด ก็ maximum จริงๆก็คือ หมื่นสามพัน นะฮะ สิบถึงยี่สิบ ล้าน maximum ของเขาคือ สองพันสองร้อย นะฮะ ก็เหมือนกันฮะ มันต้องเอาไอ้ ที่รวมมาแล้ว สอง ขั้น ในที่นี้ก็คือ วาย หกสิบแปด นะครับ วาย หกสิบแปด อ่า ดูนี่ อ่า แล้วบวกด้วย สองพันสองร้อย นะฮะ ก็จะกลายเป็น maximum ทั้งหมดเลยตั้งแต่เริ่มก็คือ หมื่นห้าพัน นะครับ ยี่สิบ ล้านก็ เป็น rate เท่านี้ ซึ่งอย่าลืมบวกไอ rate maximum อันนี้ด้วยนะที่ค้างไว้ โอเค ก็ อันนี้คือสูตรนะครับ อันนี้คือ Input นะฮะ หมายถึงว่า จะเป็นฝั่งซื้อหรือขายก็ได้นะครับ สมมุติเราขายนะ เราขายเราก็อาจจะขายได้ ขายขาดทุนก็ได้ สมมุติขายขาดทุน ก็คืออันนี้เอามาคำนวณ แต่ถ้าเราขายได้กำไรนะครับ สมมุติ ร้อยสิบ แปด เลยนะฮะ ก็คืออันนี้ไปคำนวณ มันก็จะส่งผลว่า เอ่อ ค่าธรรมเนียมรวม แวต แล้วเป็นเท่านี้นะฮะ โอเค ไม่งงนะครับ คราวนี้เรามาเจาะลึกสูตรนะครับ สูตร เพื่อนๆไปพร้อมกันนะ ผมพยายามทำช้าๆนะฮะ ผมก็ไม่ได้เก่ง Excel อะไรมากนะ แต่หมายความว่าตอนช่วงที่ทำงานประจำนี่มันก็ มันก็มีการใช้สูตร มีนู่นมีนี่อย่างที่บอกก็คือเรื่องเกี่ยวกับภาษีเงินได้ เอ้ย มันใช้สูตรได้ก็ใช้ไปนะครับ ในที่นี้ Excel เราจะใช้สูตร if นะครับ if ง่ายที่สุดแล้ว ก็ ศูนย์ ถึง ห้า ล้านนะฮะ ใส่ไปเลย ที เจ็ดสิบสอง นะครับ ที เจ็ดสิบสอง คืออะไร ที เจ็ดสิบสอง ก็คืออันนี้ฮะ เราตั้งไว้ว่าเป็นเซลล์ที่เป็น input cell นะครับ ถ้า ที เจ็ดสิบสอง น้อยกว่า ห้า ล้านหน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้านนะฮะ นะครับ นี่มันจะเขียนว่า if นิพจน์เชิงตรรกะ เอาเอาตรรกะมาก่อนนะฮะน้อยกว่าแล้วก็สิ่งที่ตามมาหลังจากเครื่องหมายคอมมาก็คือเป็นผลลัพธ์ที่ตรรกะนั้นเป็นจริง แล้วคอมมาตามด้วยเป็นผลลัพธ์ที่ตรรกะนั้นเป็นเท็จนะฮะ อ่าโอเคกลับไป ห้าล้านมาจากไหนห้าล้านมาจากอันแรกเลยฮะ step ที่ maximum ใน step แรกนะฮะจำไว้เลยฮะน้อยกว่าห้าล้านนะครับ ถ้าน้อยกว่าห้าล้านนั่นก็หมายความว่าศูนย์จนถึงเกือบห้าล้านนะ คณิตศาสตร์ศูนย์เกือบถึงห้าล้านยกเว้นตัวที่เป็นห้าล้านนะครับเท่ากับเท่าไหร่ก็ตามนี้เลยฮะตรงไปตรงมานะฮะมันบอกว่า ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด นะฮะหนึ่งสองเจ็ดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็หารด้วยร้อย อ่าผมคูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นี่คือผมรวบรัดหมายถึงว่าตัว คูณไอตัวทำค่าธรรมเนียมมันเองก็คือหนึ่งแล้วก็บวกด้วย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะฮะรวมกันแล้วก็คือ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะฮะอันนี้ไม่งงนะครับไม่ต้องมาแยกว่าวงเล็บหนึ่งบวกด้วย เจ็ดหารด้วยร้อยนะครับไม่งงนะ ในกรณีที่อยู่ในช่วงศูนย์ถึงห้าล้านนะครับ แต่ถ้าเอาละคราวนี้ถ้าไม่ใช่ตรงนั้นคืออะไรไม่น้อยกว่าห้าล้าน เพื่อนๆลองตอบซิ ไม่ได้มีกรณีเดียวนะฮะมีสองกรณีไม่น้อยกว่าห้าล้านก็คือเท่ากับห้าล้านกับมากกว่าห้าล้านถูกต้องไหมฮะนะครับ ก็จะใส่ if ไปอีกเพราะว่ามันมีย่อยมาอีกเป็นเป็น tree นะฮะ เป็นไอแผนภูมิ tree ย่อยไปอีกมันยังไม่จบก็ อ่ะ ถ้า มาที่ step สองมันก็คือห้าล้านถึงสิบล้านเราก็เอาไอ้ตัวเลขสิบล้านเนี่ย มาใส่ มาใส่เพื่อ เป็น นิพจน์เชิงตรรกะอีกครั้งหนึ่งว่า ถ้ามันน้อยกว่าห้าล้านมันมันผ่าน step แรกมาแล้วหมายถึงไม่น้อยกว่า มันไม่น้อยกว่าห้าล้านในที่นี้คือห้าล้านจนถึงสิบล้านถูกต้องไหมฮะอ่า ให้เท่ากับ T เจ็ดสิบสองลบห้าล้านก็คือลบห้าล้านหมายถึงว่าให้มันผ่าน step ขั้นตอนแรกมาก่อนมันก็จะอยู่ใน step นี้นะครับ เนี่ย และคูณด้วยมันกลายไอ้นิพจน์อันเนี้ยมันคือข้อความ step ขั้นบันไดที่สองและ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะฮะ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับย้อนกลับไปอันแรกมัน ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด นะฮะไม่เหมือนกันนะฮะลดลงนะครับ หารร้อยคูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้มันแค่ขั้นตอนของอันนี้เนาะ maximum นะฮะอย่าลืมนะฮะ มันต้องผ่านไอ้ step แรกก่อนบันไดขั้นแรกมาก่อนก็คือไปบวกมาเลยฮะ หกเจ็ดห้าเก้าสี่จุดห้า นี่ฮะมาจากไหนก็คือมาจากอันนี้นะครับ ปึ๊บ นะครับ แต่ถ้าไม่ล่ะ ไม่ล่ะหมายความว่าไงก็คือ ไม่ในที่นี้ก็จะมีสองอันอีกแล้วหมายถึงว่า มันขึ้นไปอีก step หนึ่งละ ก็ใส่ if ซ้อนเข้าไปนะครับ ก็ต้องไปเช็คคืออะไร ก็ไปเช็คไอ้ขั้นที่มันสูงสุดของขั้นที่ สาม ก็คือ ยี่สิบ ล้านนะครับ ใส่ไปน้อยกว่า ยี่สิบ ล้าน หนึ่ง สอง อ่ะ หน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้าน แล้วก็ สิบ ล้านนะฮะ อันนี้อยากให้เช็คเพราะว่าผมบางทีเขียนแล้วมันมันไม่ถึงหลัก ยี่สิบ หลัก สิบ ล้านก็ก็ทำให้งงได้นะฮะ ก็เท่ากับ ที เจ็ดสิบสอง ลบด้วย สิบ ล้านนะฮะ ที เจ็ดสิบสอง ลบด้วย สิบ ล้านก็คือ maximum ของอันเดิมนะฮะ แล้วคูณด้วยหมายถึงลบด้วย สิบ ล้านก็แสดงว่าออยู่ในส่วนเกินของอันนี้ละ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เจ็ด นะฮะ นี่ฮะ หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ เหมือนกันฮะ หารร้อยคูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด แล้วอย่าลืมนะฮะ มันบวกอะไร หกสิบเจ็ด กับ หกสิบสอง ในที่นี้คืออะไร อันนี้ฮะ หกสิบเจ็ด กับ หกสิบสอง หรือง่ายๆคือบวก สิบสาม นะฮะ ไปเลย แต่ต้องอันเดียวนะครับ ไม่งงนะฮะ หกสิบเจ็ด กับ หกสิบสอง นี่คือ สิบสาม นะฮะ แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ ไม่ใช่ล่ะ ไม่ใช่ล่ะ ก็ให้เท่ากับ หกสิบเจ็ด บวก หกสิบสอง บวก ยี่สิบสอง ก็คือ maximum ของมันเต็มๆเลยนะฮะ อันนี้จะไม่มี if แล้ว เพราะอะไรไม่ใช่ล่ะ หมายถึงว่ากระโดดมาขั้นสุดท้ายแล้ว ไม่มี if ต่อแล้ว บวกเต็มๆก็คือ สาม ขั้นนะฮะ มันต้อง สาม ขั้นอยู่แล้ว มันถึงจะมาขั้นสุดท้ายขั้นที่ สี่ แต่ต้องไปลบ ยี่สิบ ล้านอยู่ดีนะฮะ หมายถึงส่วนเกินของ ยี่สิบ ล้านอะเป็นเท่าไหร่ก็ลบ ยี่สิบ ล้าน หน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้าน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ อ่า อันนี้ต้องเน้นย้ำนะฮะ คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ด นี่ฮะ ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ด บวก VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์หารร้อยก็คือคูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์ วงเล็บดูให้ดีฮะ วงเล็บก็คือนับเลย เปิดเท่าไหร่ ปิดเท่านั้นนะฮะ แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย สูตรมันไม่ได้มี error ที่เป็นสีแดง เราก็สามารถคลิกได้นะฮะ โอเค คราวนี้มาทดสอบ ทดสอบง่ายๆครับ ทดสอบง่ายๆ ก็คือ step ที่อยู่ในนี้แหละ อ่ะ ผมใส่ไป หนึ่ง ล้านง่ายๆ หน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้านปุ๊บ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด ก็คิดเลยฮะ เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่ง ล้าน หน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้าน คูณด้วยไอ้ไอ้ตัวนี้นะครับ จุดหนึ่งสองเจ็ด เป็นเปอร์เซ็นต์ก็หารด้วยร้อยนะครับ คูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะฮะปุ๊บ เท่าไหร่ หนึ่งสามห้าแปด ตรงไหมอ่าตรงนะฮะ โอเค อันนี้ตรงนะ ไปคลิก maximum step ของมัน ไปลองเช็คนะ ห้า ล้านหน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้าน หกเจ็ดเก้าสี่จุดห้าศูนย์ ถูกต้องไหมอ่ะถูกต้องนะฮะอันนี้ไปเร็วๆอ่ะ ไปเช็คหกล้านหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน แปดพัน มาจากอะไรล่ะก็มาจากไอ้ถ้าเราคิดแบบมนุษย์คิดก็คือห้าล้านแรกมันเท่าไหร่ เท่ากับ หกเจ็ด เก้าสี่จุดห้า ใช่ไหมถูกต้อง บวกด้วยไอ้ส่วนเกินมาจากห้าล้านก็คือหนึ่งล้านใช่ไหมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน คูณด้วยเท่าไหร่มันก็ไอ้ส่วนนี้คือ step ที่สองแล้วจุดหนึ่งหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหาร ร้อยก็เป็นเปอร์เซ็นต์ คูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับ ปึ๊บอ่าเห็นไหมตรงตรงตรงเลยนะฮะ คราวนี้ผมก็ไปเร็วๆแล้วกันก็เช็คเป็นสิบล้านสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้าน หนึ่งสามศูนย์ห้าสี่นะฮะสองอันมาบวกกัน ยี่สิบล้าน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านยี่สิบล้าน หนึ่งห้าสามสี่สามจุดแปด อันนี้นะฮะก็คือบวกสามอันนะครับ แล้วเอ่อ ยี่สิบเอ็ดล้านล่ะผมใส่ไปเลย นะ ก็เท่ากับผมไม่คิดให้แล้วนะก็เท่ากับหนึ่งล้านก็ก็คือเมื่อกี้เนี้ย ไอ้สามอันทั้งหมดบวกด้วยไอ้ส่วนเกินจากยี่สิบล้านก็คือหนึ่งล้านคูณนี่แล้วบวก แวต นะฮะอ่ะ คราวนี้มาทดสอบกับของจริงนะฮะ ของจริง ในที่นี้ก็คือไอ้ เอส ซี บี อ่ะ buy ฝั่งซื้อนะฮะ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ห้าร้อย หุ้นเขาเขาเขียนมาให้แล้ว ห้าหกสองห้าศูนย์ นะครับ ห้าหกสองห้าศูนย์ ปึ๊บ เจ็ดหกจุดสี่สี่ มาจากไหน ไอ้นี่มันแยกเนาะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่สี่ บวกห้า เอาคิดในใจก็แล้วกัน เจ็ดสิบเอ็ด บวกห้า เป็น เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกจุดสี่สี่ โอเค ถูกต้องนะครับ ผ่านไปนะครับ เอาเยอะๆหน่อย อ่ะ sell มั่ง sell คราวนี้ขาย ขายที่ขาย เอส ซี บี สี่พันสี่ร้อย หุ้นที่ราคาเฉลี่ย หนึ่งหนึ่งสามจุดสองแปด นะครับ สังเกตมันต่อ transaction ในหนึ่งวันเนาะ นะครับ แยกกันระหว่างฝั่ง buy กับฝั่ง sell sell จะ sell หุ้นเดียวกันเขาก็เอามารวมกันนะฮะ เพื่อเป็นค่าเฉลี่ย แต่พออีกหุ้นหนึ่งก็แยกกันไปนะ ไม่งงนะ สี่เก้าแปด สี่ห้าศูนย์ สี่เก้าแปด สี่ห้าศูนย์ เท่าไหร่ครับ หกเจ็ดเจ็ดจุดสามสี่ หกสามสามจุดศูนย์ห้า อันนี้ต้องคำนวณ หกสามสามจุดศูนย์ห้า บวก สี่สี่จุดสามสอง สี่สี่จุดสามสอง เท่าเท่าไหร่ครับ หกเจ็ดเจ็ดจุดสามเจ็ด อ่าจะบอกว่าอันนี้เนี่ยเมื่อเวลามันเป็นทศนิยมย่อยๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่า มันปัดเศษนะไอ้นี่ไม่ได้คำนวณผิดนะครับถือว่าเป็นการปัดเศษสามสี่ สามเจ็ด อะไรเนี่ย ปัดเศษในแต่ละ ราคานะฮะในในแต่ละราคาหมายความว่าถ้าเราไปดูกันจริงๆเนี่ย แต่ละจำนวนหุ้นอาจจะมีขายที่หนึ่งร้อยสิบสามบาทแล้วก็อีกจำนวนหุ้นหนึ่งขายที่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า อะไรประมาณนี้นะเขาก็ตัดตัดกันแล้วก็สุดท้ายก็คือพอมารวมกันอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดการปัดเศษ ทำให้มันไม่ตรงที่ ทศนิยมตำแหน่งที่สองนะอันนี้เข้าใจตามนี้นะฮะโอเคผ่านไป ทิสโก้นะครับฝั่งฝั่งขายหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ปึ๊บ สองหกสามจุดหกสาม สองสี่หกจุดสามแปด เท่ากับ สองสี่หกจุดสามแปด บวกด้วย แวต สิบเจ็ดจุดสองสี่ สิบเจ็ดจุดสองสี่ เขาแยกเพราะว่าเขาจะได้ส่งแวตไปให้สรรพากรนะเพื่อง่ายแต่สำหรับเราก็คือเราไม่แยกเพราะว่าเรารวมไปเลยว่าเงินที่เราต้องจ่ายให้โบรกเป็นเท่าไหร่ สองหกสามจุดหกสอง นี่ฮะ เรื่องการปัดเศษนะครับโอเคไม่งงเนาะ ก็ถือว่าเอาไปเป็นแนวทางละกันเนาะนะครับเราจะได้รู้ว่าเฮ้ย ถ้าเรา ขายหุ้นใดหุ้นหนึ่งจำนวนหุ้นเท่านี้ที่ราคาเฉลี่ยเป็นเท่านี้เราจะเสีย แวตกับค่าธรรมเนียมเป็นเท่าไหร่นะจะได้รู้ว่าเฮ้ยจะขาดทุนจริงไหมอะไรเงี้ยนะครับก็ เอามาฝากกันนะครับ นะครับซึ่งมันก็จะเหมือนกับไอ การคิด ภาษีเงินได้ของเราง่ายๆ simple simple นะฮะไปทำความรู้จักไอ้ตรงนี้กับไอ้ตรง step ขั้นบันไดของการเสียค่าธรรมเนียมนะฮะ โอเค ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปมีประโยชน์รบกวนช่วยกดถูกใจให้ด้วยนะครับจะกดติดตามก็จะได้ดูคลิปต่างๆที่ตามมาทีหลังนะครับโอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ